สวัสดีครับเพื่อนๆ ข้างหลังผมนี่ก็คือรถยนต์อเนกประสงค์ เอส ยู วี Honda CR-V ปี สองพันสิบ คือผมพยายามที่จะคิดหาคำมาโฆษณาอธิบายรถ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกัน แต่ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า เพื่อนๆทุกคนที่คิดที่จะออกรถเนี่ยจะต้องมี รถในใจอยู่แล้ว แล้วก็น่าที่จะศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่า ลูกค้าที่จะเลือกรถ อเนกประสงค์ระดับ Honda CR-V ตัวนี้จะต้องมีข้อมูลครบถ้วน เพราะฉะนั้นสาระที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆวันนี้ไม่ใช่เรื่องสเปคไม่ใช่เรื่องรายละเอียดของรถ ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆในเรื่องของ การออกรถคันนี้ที่มันง่ายมาก เพื่อนเชื่อไหมครับ ลูกค้าทุกคนที่มาออกรถกับเรา ที่โชว์รูมรถมือสองยโสธรจุฑาภัณฑ์ออโต้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำครับ หมดสมัยที่จะใช้คนค้ำแล้วครับถ้ามาหาเรา แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ครับผม เราฟรีดาวน์ได้เต็มปากเต็มคำครับ ในเรื่องระยะเวลาการออกรถ หนึ่งวันครับ ไม่เชื่อ ไปสอบถามจากลูกค้าของเราทุกคน ได้เลยนะครับผม เราอำนวยความสะดวกเราให้ความสบาย กับลูกค้าทุกคนนะฮะ อยู่ต่างจังหวัด หรือต่างอำเภอไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร เรายินดีนะฮะและก็พร้อมบริการ ไปให้บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้าน รอหลังจากนั้นยี่สิบสี่ชั่วโมง ไฟแนนซ์หรือธนาคารอนุมัติ นั่งอยู่บ้านเฉยๆนะครับ เรามีบริการ ส่งรถถึงหน้าบ้าน พร้อมระยะเวลารับประกันเครื่องยนต์ นานถึงหกเดือนครับอันนี้ประกันจากเราโดยตรง เพื่อนๆครับ Honda CR-V คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ เครื่อง สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติ ประหยัดน้ำมันมากครับ สิบสามกิโลเมตรต่อลิตร รถอเนกประสงค์ รถครอบครัวเหมาะสำหรับ นักธุรกิจรุ่นใหม่เหมาะสำหรับท่านผู้บริหาร เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากยกระดับ ในการใช้ชีวิตและการขับขี่บนท้องถนน เชิญครับผม Honda CR-V เหลือคันเดียว ช้าอดหมดนะครับ